ครับ มุมมองอีก อีกด้านหนึ่งก็คือว่าน้ำบ่มีแล้วครับ น้ำบ่มีแล้วครับสามมือผ่านไปนะครับ ไวเหมือนโกหกเนาะครับเนาะ สามวันผ่านไปไวเหมือนโกหก ถนนหนทางนี่ก็แห้งเข้าสู่ อ่าความปกติแล้ว แต่ก็ยังพอมีร่องรอยความเสียหายครับเกาะกลางหรือว่าน้ำก็ พัดเฮ็ดเกาะกลางทะลุก็มีครับเสียหายหลาย หลังจากน้ำลดเราเห็นบ่ครับพี่น้องครับ น้ำลดเราก็เฮ็ดให้ บรรยากาศก็ เข้าสู่ภาวะปกติ ครับ นะครับ น้ำหลายๆก็บ่เห็นแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ น้ำหลายๆก็บ่เห็นแล้ว พัดไปตามกาลเวลาเนาะครับ น้ำก็ไหลจากที่สูงลงที่ต่ำก็สิไปท่วมอยู่พุ่นล่ะครับแถวบึงกาฬครับจังหวัดบึงกาฬ ได้ยินว่าจังหวัดบึงกาฬกำลังน้ำกำลังขึ้นครับ ส่วนทางหนองคาย ก็ลดลงไปเรื่อยๆครับก็ไหลเรื่อยลงไปสร้างความเสียหายทั้ง ลุ่มใต้พุ่นล่ะครับ เมืองใต้เมืองล่างเพราะว่าก็รับความเสียหายไปเป็นทอดๆเนาะ อันนี้ก็เป็นสัจธรรม อันนี้รถก็สัญจรไปมาได้แล้วครับ รถยนต์ก็สัญจรไปมาได้ปกติครับ ร้านรวงก็เปิด เป็นปกติแล้วครับ สิพาไปอัปเดตสถานการณ์ว่า หลังจากน้ำลดแล้วมันจะเป็นไปจังไดสะดอกบางคนทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาว่าโอ้ยถ่ายให้เบิ่งหน่อยนะลุงเกียรติ อันหลังน้ำลดแล้วมันสิเป็นจังไดนอ ก็มีร่องรอยความเสียหายอยู่ก็บ่หลายครับเพราะว่าก็ความเสียหายมันก็ น้ำมันขึ้นบ่หลายนะแต่เปรียบเทียบแล้ว นะครับ ก็ เป็นโซ น้ำมันขึ้นก็ก็ยังว่ามันมีเกาะกลางบังคับไว้ครับ เกาะกลางบังคับไว้ ก็เฮ็ดให้ร่องรอยความเสียหายก็บ่ปานใดครับก็เป็นโศกได้นิดหน่อยครับ ส่วนที่เสียหายหลายก็ บางจุดนะครับเสียหายหลาย อันนั้นก็ยังพอมีน้ำขังอยู่ครับเห็นบ่ครับ น้ำก็ยังขังอยู่เด้อครับ มื้อนี้ทาง หน่วยงานทางเทศบาลนะครับ เพิ่นก็ใช้เครื่องอีนากมาสูบเบิดมื้อเลยครับพ่อแม่พี่น้อง สูบเพื่อระบายน้ำออกจาก ตรงนี้นะครับ มันท่วมขังนะครับ น้ำมันท่วมขัง เดินมาชม นี่เป็นโรงเรียนนะครับเด้อโรงเรียน ผมมาถ่ายมื้อนั้นอากาศอาการมันสิเป็นลักษณะว่า สนามฟุตบอลนั้นเป็นแม่น้ำไปเลยเนาะครับเนาะอันนี้ก็เริ่มเข้าสู่ ภาวะปกติแล้วครับ ปกติครับเห็นบ่ หญ้าก็เริ่มมาเขียวคือเก่าแล้วครับ มีน้ำ ก็หลงเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆในคลองครับ ก็สิไปท่วมอยู่แถวทุ่งนานั่นแหละครับ แถวทุ่งนาที่มันลุ่มต่ำครับ ส่วนฝั่งนั้นก็พอมีน้ำให้เห็นอยู่ครับ อ่า พอมีน้ำให้เห็นอยู่บ้างแถวโซนบ้านพักครูนะครับเห็นบ่ครับ ครับผม นี่แหละเป็นเหตุการณ์อัปเดตล่าสุดครับอัปเดตล่าสุด บางคนว่าโอ้ยบ้านลุงเกียรติเสียหายหลายบ่ ครับ ก็บ่เสียหายหยังหรอกครับมันมีตั้งแต่น้ำเข้าน้ำซึมเข้าอยู่ครับ ก็ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละครับฝั่งตรงข้ามผมโน่นนะครับ แถวโซนในแนวกั้นน้ำอะ เพิ่นจะท่วมขัง ท่วมสูงแน่ครับของเพิ่นน่ะ เพราะว่ามันมีเกาะกลางเนาะมันมีเกาะกลาง ที่ว่า ขังน้ำไว้ครับมันจะ มันจะมันจะข้ามมาได้ก็ต่อเมื่อมันทะลักข้าม ข้ามเกาะมานะครับแล้วก็ เป็นจุดยูเทิร์นเล็กๆเนี่ยครับซึ่งมันจะระบายน้ำได้บ่เท่าไหร่หรอกครับ น้ำมันก็ ล้อทะลักข้ามเกาะนะครับมันก็สิ สร้างความเสียหายหลายแต่ที่นี้เผอิญว่าน้ำมันขึ้นบ่โดนครับ ขึ้นประมาณสองมือแล้วมันก็รีบลงครับ อันผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะน้ำมันขึ้นมากินห่อเขาว่าซั่น <laughs> พี่น้องเชื่อบ่ครับ น้ำ มากินห่อเขาปรากฏว่าน้ำลงปั๊บมือต่อมาหั่นก็เป็นบุญห่อข้าวสากเด้ครับพี่น้องเชื่อผมบ่ บุญห่อข้าวสาก ห่อข้าวใหญ่ บ่เชื่อก็เป็นแต่เชื่อเด้เนาะ ให้ล่ะ หรือผมว่าในหนึ่งก็สิ กอบกับว่าประเพณีนี่มันสืบต่อกันมาหลายฟ้าหลายปีน้ำมันสิมาขึ้นอยู่ระหว่างนี้ก็บ่จักพอผู้เฒ่าเพิ่นเลย อุปมาว่า น้ำขึ้นมากินห่อข้าวสากแล้วมันก็สิไปบัดนี้ก็สิเบิดแล้วล่ะนี่ ครับเบิดแล้วน้ำถึงมันขึ้นมันก็สิขึ้นบ่หลายแล้วครับ ต่อไปก็สิเป็น อ่าเดือนสิบเอ็ดเลยเนาะ อีกเดือนหนึ่งสิออกพรรษาก็เป็นเดือนสิบเอ็ดแล้ว น้ำก็สิบ่ขึ้นบ่ท่วมแล้วครับ โดยโดยโดย โดยธรรมชาติ โดยประวัติที่ อ่ารู้ๆมาค่ะคือ ห่อเข้าแล้วก็จะบ่ขึ้นละ ก็หลายอยู่แต่ว่าน้ำก็จะบ่ขึ้น ก็บ่แน่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อันใดเขาก็ อันนั้นธรรมชาติได้บังคับธรรมชาติเนาะครับ ครับผม อันมื้อนี้ก็มารายงานสถานการณ์อัปเดตสถานการณ์ซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดชมครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ขอฝากช่องลุงเกียรติชาแนลช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่พี่น้องได้เด้อครับ อย่าทิ้งอย่าป่าได้เด้อขอฝากขอคอย ขอให้ขอแขนไปน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ได้ ขอให้ ช่องน้อยๆนี่ ฝากไปไว้น้ำอ้อมอกอ้อมใจแด้ครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ